ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She ธรรมบททางแห่งความดีเล่มที่ 3 ของท่านอาจารย์วศิน อินทสระ วรรคที่ 17 โกธวรรควรรณนา เรื่องที่ 4 ไม่ควรโกรธ พระพุทธภาษิต สัจจังพเนนะกุจเชยะ ทัชชาอัปปังปิยาจิโต เอเตหิตีหิทาเนหิ คัจเฉเทวานะสันติเก คำแปลบุคคลควรพูดคำจริงและไม่ควรโกรธ เมื่อถูกขอแม้จะมีของอยู่น้อยก็ควรให้ บุคคลย่อมไปยังสำนักของเทพได้ด้วยฐานะทั้งสามนี้ อธิบายความ ฐานะทั้งสามอันเป็นเหตุให้บุคคลไปเทวโลกคือ พูดคำจริงหนึ่ง ไม่โกรธหนึ่ง ให้แก่ผู้ขอหนึ่ง คำสัตย์คือคำจริง คือคำอันตรงกันข้ามกับคำเท็จ คำหลอกลวง ผู้จะพูดคำสัตย์ให้สำเร็จประโยชน์แก่ตนและคนทั้งหลายนั้น ต้องพูดคำสัตย์ที่เป็นอรรถเป็นธรรม พูดถูกกาละเทศะและบุคคล พูดในเรื่องที่ควรพูดแก่บุคคลที่ควรพูด ไม่ใช่ว่าเห็นเป็นคำจริงแล้วจะพูดได้ทุกกาลทุกสถานที่และทุกบุคคล จริงอยู่คำสัตย์ไม่ตาย แต่คนพูดคำสัตย์โดยไม่เลือกกาลสถานที่และบุคคลมักตายเสมอ เมื่อเห็นว่าคำสัตย์นั้นเป็นไปเพื่อประโยชน์และประกอบด้วยธรรมแล้วจึงพูด คนมีสัจจะท่านว่าเป็นคนนิสัยดีควรคบ ส่วนคนตรงกันข้ามนิสัยไม่ดีไม่ควรคบ คนดีเมื่อรู้ว่าจะพูดเท็จไม่พูดเสียดีกว่า นิ่งเสียดีกว่าพูดเท็จ ข้อว่าไม่พึงโกรธนั้นได้อธิบายมามากแล้วในเรื่องที่ 1 และที่ 3 จึงไม่ต้องพูดอีกในที่นี้ ข้อว่าเมื่อถูกขอแม้มีของน้อยก็พึงให้นั้น ความว่าเมื่อเขาหน้าด้านขอ เราก็ไม่ควรหน้าด้านพอที่จะไม่ให้ มีของน้อยให้น้อย แต่มีความจริงอยู่อย่างหนึ่งว่า คนมักขอมักไม่เป็นที่รักพอใจของผู้ถูกขอ คนที่ถูกขอเมื่อไม่ให้ก็ไม่เป็นที่รักของผู้ขอ บางคนเป็นคนเห็นแก่ได้ เห็นอะไรของใครพอเกิดอยากได้ก็ขอ โดยไม่ได้คำนึงว่าของนั้นจะเป็นที่รักที่หวงแหนของเจ้าของหรือไม่ ขอได้ก็ชื่นชมยินดี ชมตัวเองว่าเก่ง ขอไม่ได้ก็ตำหนิติเตียนเขาว่าขี้เหนียวไม่รู้จักให้ และธรรมดาก็มีอีกอย่างหนึ่งว่า คนมักขอก็ไม่มักให้อะไรแก่ใคร ส่วนคนมักให้ก็ขออะไรใครไม่ค่อยเป็น คิดแต่เรื่องจะให้เขา ในสังคมมนุษย์ตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน คนเสียสละก็ต้องเสียสละกันอยู่เรื่อยไป คนเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวก็สอดส่ายสายตามุ่งมองแต่ผลประโยชน์ที่ตนจะพึงได้ เอารัดเอาเปรียบเพื่อนฝูงญาติพี่น้องมิตรสหายและสถาบัน ด้วยเหตุนี้ข้อว่าผลประโยชน์อันยิ่งใหญ่ของสังคมและชาติจะต้องมาจากความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของใครคนหนึ่ง นั้นยังเป็นความจริงอยู่เสมอ บางคนเกิดมาเพื่อจะสบายด้วยการเสวยผลงานที่คนอื่นทำไว้ให้ บางคนเกิดมาเพื่อจะลำบากเหน็ดเหนื่อย แม้จะร่ำรวยแล้วก็ต้องลำบากเหน็ดเหนื่อย ดูพวกเศรษฐีที่สร้างตัวเองจากความยากจนกับบุตรของเศรษฐีนั้นเถิด จะเห็นว่าพ่อเกิดมาเพื่อจะลำบาก ลูกเกิดมาเพื่อจะสบาย เรายังต้องการความเป็นธรรมในสังคมอีก สังคมเรายังขาดความเป็นธรรมอยู่ทุกแห่ง แม้แต่ในครอบครัวน้อยๆ ไปจนถึงสังคมใหญ่ ทั้งนี้เพราะใจคนขาดธรรม ยิ่งในครอบครัวที่ผู้ชายมีเมียตั้งแต่2คนขึ้นไปถึง4แล้ว ความยุติธรรมก็ยิ่งจำเป็นมากขึ้นเหลือเกิน แต่ในครอบครัวเช่นนั้น ความยุติธรรมก็ขาดแคลนอย่างมากด้วยเหมือนกัน ผู้ชายมักจะเอียงไปทางใดทางหนึ่ง ความชอกช้ำลำบากจึงตกอยู่แก่ฝ่ายที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม พระพุทธภาษิตว่าบุคคลไปสู่เทวโลกด้วยธรรม3อย่างนี้ อรรถกถาอธิบายว่าบุคคลสามารถไปเทวโลกด้วยธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งใน3อย่างนี้ เรื่องนี้ทรงแสดงเพราะทรงปรารภปัญหาของพระมหาโมคคัลลานะ มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบปัญหาของพระมหาโมคคัลลานะ ความว่าพระเถระจาริกไปในเทวโลก ยืนอยู่ที่ประตูวิมานของเทพธิดาผู้มีศักดิ์มาก ท่านถามเทพธิดาผู้มาสู่สำนักของตนว่า สมบัติของท่านมากมาย ท่านได้เพราะทำกรรมอะไร เทพธิดาละอายอยู่ เพราะตนได้ทำกรรมดีเพียงเล็กน้อย จึงกล่าวกับพระเถระว่า โปรดอย่าถามถึงข้อนั้นเลยพระคุณเจ้า ขอจงบอกเถิดเพื่อประโยชน์แก่พวกมนุษย์ พระเถระขอร้อง ท่านผู้เจริญ ทานข้าพเจ้าก็ไม่ได้ถวาย การบูชาก็ไม่ได้ทำ ธรรมก็ไม่ได้ฟัง ข้าพเจ้ารักษาแต่เพียงคำสัตย์อย่างเดียว พระเถระไปยังวิมานของเทพธิดาอีกองค์หนึ่ง ถามอย่างนั้นเหมือนกัน เทพธิดาตอบว่า สมัยศาสนาของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพเจ้าเป็นทาสีของคนอื่น นายเป็นคนโหดร้ายเหลือเกิน เอาท่อนไม้ท่อนฟืนตีที่ตัวบ้าง ที่ศีรษะบ้าง เมื่อความโกรธเกิดขึ้น ข้าพเจ้าก็ห้ามเสีย สั่งสอนตนเองว่า เขาเป็นนายอาจตัดมือตัดเท้าเราก็ได้ เขาไม่ทำถึงอย่างนั้นก็ดีแล้ว อย่าโกรธเลย ข้าพเจ้าได้สมบัตินี้ด้วยเหตุเพียงไม่โกรธอย่างเดียว เมื่อท่านถามเทพธิดาองค์อื่นอีก เขาตอบว่าดิฉันรักษาไร่อ้อยได้ถวายอ้อยหนึ่งลำแก่ภิกษุรูปหนึ่ง ดิฉันได้ถวายมะพลับหนึ่งผลเป็นต้น พระเถระลงจากสวรรค์เข้าเฝ้าพระศาสดาทูลถามว่า เป็นไปได้หรือหนอพระองค์ผู้เจริญ ที่บุคคลเพียงแต่รักษาคำสัตย์เพียงดับความโกรธหรือถวายทานมีผลมะพลับเป็นต้นอันเล็กน้อย แล้วได้ทิพยสมบัติ พระศาสดาตรัสว่าโมคคัลลานะ ถามเราทำไมอีกเล่า เมื่อข้อความเหล่านั้นเทพธิดาได้บอกเธอแล้ว ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่าบุคคลควรกล่าวคำสัตย์ไม่ควรโกรธ เมื่อเขาขอแม้ของมีน้อยก็พึงให้ บุคคลย่อมไปสู่เทวโลกได้ด้วยเหตุสามอย่างนี้ กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศิน อินทสระ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ